สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมมีของเล่นใหม่ล่าสุดมาแนะนำและทดลองเล่นให้เพื่อนๆดูกันครับมันคือ Flying Spinner Flynova Pro ครับ อย่างเฟี้ยว บุ ฮ่าฮ่า Infinity เย้ของเล่นใหม่ๆเลยครับแน่นอนครับได้มาจากแบงก์กูค่ะเออเฮ้ยของเล่นสุดเฟี้ยวล้ำยุคล้ำสมัยแบบนี้น่าจะรู้นะครับว่าผมเป็นคนที่ชอบ spinner มากๆครับแล้วตัวนี้ครับเขาบอกว่ามันเป็น flying spinner ครับ spinner ที่มันสามารถบินได้ครับบินได้ด้วยอะไรครับบินได้ด้วยพลังจิตของเราครับเพียงแค่เราทำมือฟึบฟึบลูกบอลจะบินตามมือของเราอ๋อ อย่างเฟี้ยวอ่ะ อ่าอยากเห็นเลยใช่ไหมล่ะเรามาแกะกล่องดูเลยดีกว่าครับ Flying Spinner flynova Pro ครับโอ้ชื่อไม่ได้ยาวไปไหนเนี่ย <laughs> มาดูกัน อ่ะนี่ครับ flynova Pro ครับแล้วก็ให้ดูมีนิดนึงครับ <laughs> ดูดิ โอ้คือตรงนี้ผมอยากจะบอกพี่ๆที่ส่งของนะครับว่าให้เบามือนิดนึงคือของไม่อยากให้มันเป็นกล่องเป็นอะไรมาอย่างเงี้ยคือถ้าพี่รุนแรงครับกล่องมันก็แบบบุบเสียหายอย่างงี้ใช่ไหมหวังว่าของข้างในมันจะไม่เป็นอะไรนะครับแค่แบบบุบกล่องข้างนอกพอเนาะเอาแต่แม่ดูที่สินค้าก่อนก็ได้ครับอ่านี่ครับผมซื้อมาจากแบงก์กูนะครับราคาเฉียดเฉียด หนึ่งพัน บาทครับหุ้ยโหเกือบพันเลยเหรอของเล่นที่ราคาเกือบพันนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่นอนครับก็แน่สิครับถ้าเกิดธรรมดาแบบ basic ทั่วไปผมจะมารีวิวทำไมใช่ไหมครับมาเรามาแกะกล่องดูสัมผัสแรกเลยดีกว่านะครับดูมาปึ๊บผมนะครับหนึ่งสองสามอือจะบึ้งวู้ ว้าวโอ้ตัวนี้ผมได้มาเป็นสีแดงครับมันจะมีสามสีตามรูปข้างล่างนี้เลยครับชมพูแดงและน้ำเงินนะครับผมได้สีแดงมานะอ่ะมีสายชาร์จแสดงว่าชาร์จแบตได้ครับไม่ต้องใช้แบตเตอรี่นะครับแล้วก็คู่มือจากนั้นก็นี่ครับตัวลูกบอลของเราครับ flynova ของเราครับโว้วมันก็จะเป็นลูกบอลทรงกลมแบบกลมบล็อกเลยครับกลมเหมือนดาวเลยนะครับนี่นะเห็นไหมกลมบล็อกหมดเลยครับก็จะมีใบพัดเป็นสองชั้นด้านในนะผมไม่แน่ใจเพื่อนๆมองเห็นไหมนะเนี่ยเป็นแนวนอนอันนึงก็มีข้างบนเหมือนพัดลมอีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นสายไฟแหละที่สีส้มๆนี้นะครับส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับชาร์จแบตนะครับนี่นะแล้วก็จะสามารถชาร์จแบตตรงนี้ได้นะครับทีนี้ครับการเปิดเล่นครับฮะกดไงทีนี้ อ๋อกดข้างในครับ ว้าวอ๋อ เยี่ยม อ้าวเขาจะหยุดไงอะ พอเขย่าแล้วมันหมุนเลยครับแล้วผมจะหยุดยังไงเนี่ยเฮ้ยหยุดไม่ได้ ผมไม่สามารถหยุดได้ครับเฮ้ยมันหยุดยังไงอะ เฮ้ยหยุดไม่ได้เฮ้ย อ่านี่นะครับเฮ้ยเฮ้ยอ๋อโอ้ขยับขยับตบตบก็หยุดได้ครับ <laughs> เดี๋ยวปิดก่อนดีกว่าอ่าปุ่มเปิดปิดมันอยู่ข้างในนี่ครับนี่นะครับสีดำตรงนี้นี่คือปุ่มเปิดปิดของมันนะครับพอเปิดเสร็จปุ๊บแล้วเขย่าครับมันก็จะติดเลยครับแล้วเมื่อกี้จะหยุดก็คือมันคงกระแทกอะไรแล้วหยุดอะเมื่อกี้ผมเขย่าเขย่าเคาะกับโต๊ะแล้วมันหยุดไปนะครับนี่แหละความไม่อ่านคู่มือก่อนจะเป็นอย่างนี้ครับผมดูคู่มือแป๊บนึงนะอ่านี่ครับในคู่มือเขามีวิธีบอกอยู่ครับแหมผมไม่อยากอ่านให้ดีก่อนนะเขาบอกว่าพอเปิดเครื่องปุ๊บเขย่ามันก็จะหมุนครับเขย่าอีกทีก็หยุดครับอ่านี่เดี๋ยวลองดูกันนะครับแล้วเขามีบอกวิธีการเล่นด้วยนะครับเนี่ยเล่นแบบบูมแมลงต้องแบบวางยังไง ปาออกไปในมุมองศาไหนครับเล่นแบบลอยลอยกลางอากาศต้องทำยังไงนี่หรือว่าจะแบบปาไปหาเป้าหมายต้องทำยังไงเงี้ยโอ้คือเล่นได้หลายแบบเลยครับสุดยอดสุดยอดสุดยอดตรงนี้เดี๋ยวผมขอลองศึกษาแล้วเดี๋ยวผมค่อยเล่นให้ดูเลยดีกว่านะครับเพราะทั้งสามแบบเนี้ยมันต้องเล่นแบบไหนกันแน่นะครับบูมเมอแรงแบบลอยเฉยๆแล้วก็แบบปาไปหาเป้าหมายนะครับขั้นแรกเดี๋ยวลองตรงนี้ก่อนเปิดเครื่องปึ๊บ ให้ไฟขึ้น อ่ะไฟขึ้นอย่างนี้ครับแล้วเขย่าครับ อ่ะติดแล้วครับ จะหยุดอีกทีครับเขย่าอีกรอบครับ อ่าใช่ครับใช้การเขย่าครับเขย่าเพื่อให้เริ่มและเขย่าเพื่อให้หยุดนะครับอ่าอันดับแรกเรามาลองเปิดเล่นกันก่อนดูดีกว่านะครับยังไม่ต้องมีความรู้หรือหลักการอะไรทั้งสิ้นเลยครับลองดูการหมุนของมันก่อนเราจะได้พอเข้าใจได้นะครับว่ามันหมุนแบบไหนอะไรยังไงนะครับอ่ามากดเปิดได้เลยอ่าโอเค อ่านี่ครับลองดูก่อนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปาไม่ขึ้นเลยครับมันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย เอ้าเฮ้ยลงพื้นอย่างเดียวเลยอ้าวเอาดูว่าผมกลับหัวอ๋อแสดงว่าอ๋อนี่ใช่ใช่ครับนี่ครับด้านที่มีสวิตช์เปิดเนี่ยอัพครับต้องเอาด้านนี้ขึ้นนะครับโอ้เมื่อกี้ผมกลับหัวครับผมก็งงทำไมปาไม่ขึ้นปาลงลงอย่างเดียวเลยครับเอาไหมด้านที่มีสวิตช์อยู่ข้างบนอย่างงี้อ่ะลองดูนะครับลองแบบเล่นๆดูก่อนว้าว ว้าวโอ้โหเรียกได้ว่าปล่อยไปไหนมันไปนั่นเลยครับเมื่อกี้ปล่อยขึ้นมันก็ขึ้นไปเลยชนเพดานหายไปไกลเลยครับเฮ้ยโอ้โหว้าเอาใหม่อีกทีเดี๋ยวนะ อ๋อมาดิมาดิโอ้มันโหดจริงๆครับอ่ะลองปาออกไปข้างๆดูกันนะครับอ่ะ โอ้โหผมว่าผมไม่สามารถเล่นในห้องได้เลยครับพอปาไปแล้วมันแบบทั่วหมดเลยครับโอ้ยอ่ะมามันต้องระบบติดตามอย่างนี้ครับ ลองดูนะครับผมปาไปแล้วมันจะเป็นยังไงครับเอาไป นี่ อ้าวเข้ามุมแล้วก็ลดไปแล้วครับโอ้โหไม่ใช่เล่นครับน่าต้องศึกษาให้ดีก่อนนะครับคือมันยากมากเลยนะครับแต่ข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมเจอตรงนี้ครับก็คือมันเป็นลูกบอลทรงกลมแล้วแบบปิดรอบหมดเลยเห็นไหมเวลามันชนอะไรปุ๊บมันจะไม่เป็นไรเลยครับนะอันนี้นะสมมติว่ามันชนกำแพงอย่างนี้นะ เห็นไหมมันก็จะเด้งออกไป ไม่มีปัญหาครับเนี่ยเห็นไหมมันจะเข้าไปได้ทุกที่เลยครับอ่ะเอาใหม่ต้องปาเข้ามุมไปให้มันกระเด้งกระเด้งอยู่ในมุมเนี่ยเนาะจะได้มองเห็นกันโอ้รู้ว่ามันเขินกล้องครับหนีกล้องตลอดเลย อ่ะเอาใหม่ อ่ะลองดูนะครับ ไป ว้าว ปั๊มจะไปทางนู้นตลอดเลยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าวปุ๊บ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 โอ้อะไรเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่เล่นนะครับยากจังการเล่นนี้ อ่ะทำไมที่ ไป กลับตลอดเลยอ่ะเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันถึงกลับครับ เอาใหม่ที่ อ่าอ่าโอ้โหโว้คือถ้าเกิดมันกระแทกแรงมันก็จะคว่ำลงมาแบบนี้นะครับเนี่ยแต่มันก็ดีมันเป็นลูกบอลเห็นไหมใบพัดไม่เสียหายเห็นนะ อ่าดีมากครับอ่าตะกี้เดี๋ยวผมอ่านคู่มือเดี๋ยวบอกวิธีด้วยกันนะครับว่าแบบไหนเป็นยังไงนะครับมีสามารถนะครับเป็นบูมเมอแรงเป็นลอยแบบกลางอากาศหรือว่าปาไปใส่เป้าหมายอย่างนี้นะครับอ่าเอาเรื่องครับอันแรกเอาแบบง่ายก่อนแล้วกันนะครับแบบให้มันลอยอยู่บนมืออย่างนี้นะ อ่ะมาดูกันครับการลอยกับฝ่ามือครับ levitate ครับก็คืออย่างนี้เราจะปล่อยบอลไว้บนอย่างนี้ครับแล้วมันอยู่บนฝ่ามือเราอย่างนี้ครับอ่ะสมมติอยู่กลางอากาศนะนี่ครับมันจะไปตามมือเราแบบนี้ครับวิธีการนะครับเขาบอกว่าตั้งให้ตรงขนานกับพื้นโลกครับทั้งเราตั้งไว้แนวนอนครับเนี่ยคือเราต้องตั้งอย่างนี้นะเราอย่าตั้งเอียงอย่างนี้หรือว่าเอียงอย่างนี้เอียงยังไงเด็ดขาดนะครับตั้งให้แบบตรงๆเด๊ะๆเลยนะจากนั้นก็เปิดให้มันทำงานครับแล้วเอามือรองไว้ข้างใต้เนี่ยประมาณ หนึ่งถึงห้า เซนครับแล้วพอเราขยับมือช้าๆครับมันก็จะตามเราไปอ๋ออันนี้ไม่น่าจะยากนะครับมาเรามาทดลองทำดูดีกว่านะครับอย่างที่เขาบอกครับปุ๊บอ่ะเปิดเขย่า โอเคทีนี้แล้วก็เอาวางไว้ที่มือเราใช่ไหมประมาณ หนึ่งถึงห้า เซนประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมลองปล่อยดูนะครับโอเค โอ้ เฮ้ยมานี่มานี่มานี่ไม่ได้ไม่ได้มันหนีมันหนี มันหนีมันหนี ไม่เห็นได้เลยอ่ะพอเราแบบปล่อยมือขึ้นปุ๊บมันแบบพยายามบินหนีออกตลอดเลยอ่ะเอาใหม่อีกทีเอาใหม่อีกทีอ่ะเอาใหม่นะ เฮ้ยเหมือนจะได้เหมือนจะได้ มันบินหนีออกเหมือนมือเราต้องไปตัดมันตัดมันอ้าว โอ้มันดูเหมือนไม่น่าจะยากนะแต่มันยากจังเวลาผมเริ่มปล่อยมือออกนะ ไปเลยเห็นไหมไปเลยเอาใหม่ นี่อ่า อ่าอ่า เออเออเอออย่าไปดิอย่าไปดิอย่าไปอยู่นี่แหละอยู่นี่เฮ้ยเฮ้ยลอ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 ยได้ อ่ะก็ได้ประมาณนี้น่าต้องไปฝึกฝนกันอีกยาวเลยนะครับเหมือนว่าต้องรู้จังหวะของมันมากกว่านะครับมามาอีกทีเถอะนะถ้าปล่อยขึ้นปุ๊บ ปุ๊บ ไปเลย มานี่มานี่ไปไหนแล้ว ว้ายบันเทิงจังเลยครับ อ่ะคู่มือเขาว่าอย่างนั้นเดี๋ยวค่อยไปฝึกฝนอีกทีแล้วกันนะครับต่อไปครับไปดูกันปาแบบบูมเมอแรงครับปาไปแล้วบินกลับโอ้โหแค่เราเป็นมือยังยากเลยปาไปบินกลับจะได้ไหมเนี่ยผม มาต่อมาการปาบูมเมอแรงครับจากคู่มือนะครับเขาบอกว่าให้เราเฉียงขึ้นประมาณ สิบห้าถึงสี่สิบห้า องศานะครับอ่ะอันนี้คือตรงนะครับถ้า เก้าสิบ ก็คือตั้งขึ้นอย่างนี้เลย สี่สิบห้า ก็คือประมาณนี้ครึ่งหนึ่งของ เก้าสิบ ก็เริ่มตั้งแต่ สิบห้า สี่สิบห้า ครับคือประมาณนี้ สิบห้าถึงสี่สิบห้า อยู่ประมาณนี้นะครับให้เราเริ่มด้วยการปาเฉียงแบบนี้นะจากนั้นก็ปาไปครับสมมติว่าปาเฉียง สี่สิบห้า ใช่ไหมครับก็ปาไปฟึบมันจะพุ่งไปแล้วก็กลับมาทางเดิมครับอ๋อเป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดตอนที่ปาครับเราไม่ปาไปตรงๆนี้ครับเราปาไปออกเฉียงข้างอย่างนี้ครับมันก็จะเป็นการไปในทิศทางอื่นซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะออกซ้ายหรือออกขวาหรือว่ายังไงครับไปทางนี้ไปทางหนึ่งแล้วปล่อยไปทางนี้ก็ไปอีกทางหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นทฤษฎีที่เขาบอกมาของจริงนี่ต้องลองดูครับว่ามันเป็นยังไงนะครับจะได้หรือเปล่าเนาะ <laughs> โอ้น่าจะยากน่าดูเลยอ่ะห้องของผมก็ค่อนข้างแคบด้วยอันนี้คือที่ไกลสุดแล้วเท่าที่กล้องผมจะสามารถวางได้ อ่ะมาดูกันนะครับทำตามสูตรที่เขาบอกครับให้เราเฉียงขึ้นประมาณ สิบห้าถึงสี่สิบห้า ครับแล้วปล่อยไปตรงๆครับดูนะครับว่ามันจะกลับมาหาผมอย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะครับ เอาไป เฮ้ยกลับมาจริงอ่าเห็นไหมครับ ไป กลับมาเอ้ยได้ได้จริงครับอ่าเฉียงขึ้นแล้วปาไปตรงๆเยี่ยม กลับมา เอ้ยยุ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 ยมันจะมีปัญหาตอนที่เราจะจับกลับมาเนี่ยนะครับคือว่าตรงขอบข้างนอกเนี่ยมันค่อนข้างบางครับผมไม่กล้าจับแรงจับแรงเดี๋ยวมันแบบยุบเข้าไปแล้วจะเสียหายได้ครับผมก็จับเบาๆพอจับเบาแล้วจับไม่โดนปลิวตลอดเลย <laughs> เฮ้ยได้บูมแมลงง่ายกว่าแบบลอยเมื่อกี้เยอะเลยนะครับปาไปตรงๆครับทีนี้ครับผมจะลองปาออกข้างดูซ้ายขวาดูครับว่ามันจะแบบเป็นโค้งวนกลับมาอย่างนี้ไหมหรือว่าแบบปาไปแล้วก็โค้งออกไปนู่นยังไงอ่าเดี๋ยวลองดูกันนะครับเหมือนเดิมอย่าลืมเฉียงขึ้นด้วยนะครับตอนที่ปาออกไปเฉียงขึ้นอย่างนี้นะแล้วก็ปาออกข้างไป เอาก็กลับมาตรงๆนี่ปาออกข้างนี้มันก็กลับมาตรงนี้เลยอ่ะ เอออ่ะถ้าผมปาไปทางนู้น ว้าว แบบเบี้ยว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 ว้าวไปตามมือเราจริงๆนะครับเมื่อกี้เห็นไหมแบบโค้งสวยเลยนะครับใช่ไหมอ่า เอาใหม่อีกที อ้าว เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ผมปาขวาทำไมมันหมุนซ้ายไปมันมีความผิดพลาดอะไรครับ อืมยิ่งนี้เข้าใจครับความเฉียงเนี่ยยิ่งมีผลมากครับยิ่งเราเฉียงเยอะมันยิ่งไปแล้วกลับเร็วครับยิ่งเฉียงน้อยมันยิ่งกลับช้าอ่ะดูเดี๋ยวดูแบบเฉียงนิดเดียวนะสมมติอันนี้ตรงนะผมเฉียงขึ้นแบบนิดเดียวประมาณแบบสิบห้าองศาที่บอกนะอ่ะลองดู เห็นไหมมันจะกลับมาแบบช้าๆครับผมเฉียงขึ้นเยอะนะครับดู กลับมาเร็วเลยเห็นไหมครับถ้าแบบเฉียงน้อยๆหน่อยอ่ะ กลับมาช้าไม่กลับมาเลยไม่ไปไกลเลย อ่ะตรงนี้ที่ผมทดลองเล่นครับเจออย่างหนึ่งครับถ้าเราปาแบบว่าบิดข้อมือออกไปอย่างนี้ครับมันจะโค้งไปนี่เลยอ่าเดี๋ยวดูนะครับเฉียงขึ้นแล้วปาบิดข้อมือไป อ่าเห็นไหมมันจะโค้งไปอย่างนี้ครับงั้นถ้าเกิดผมปาไปอย่างนี้ล่ะดูนะ โอ้ อ่ะเอามาอีกทีผมปาจากต่ำๆจะได้เห็นนะ ไป อ่ะปาโค้งไปนี่เลยถ้าเกิดผมปาเฉียงไปทางนี้นะดูนะครับ อ่ะโค้งไปนี่อ๋อ เยี่ยมกับการที่แบบบูมแมลงนี้ได้ผ่านเลยครับอ๋อหยุดก่อนหยุดก่อนต่อไปมาดูแบบสุดท้ายครับปาไปสู่เป้าหมายครับ อ่ะในแบบสุดท้ายครับการปาไปสู่เป้าหมายครับสมมตินั่นคือเป้าหมายผมนะกระป๋องแก๊สนะครับเอาให้ปาไปแล้วระเบิดตู้มไปหนัง <laughs> อ่ะวิธีปาไปตรงๆครับอันแรกครับจับลูกบอลนี้ขนานกับพื้นโลกก่อนครับแล้วเฉียงลงครับสิบห้าถึงหกสิบห้าองศาครับยิ่งเฉียงเยอะยิ่งแรงเหมือนเดิมนะครับอ่ามาลองดูกันเลยดีกว่านะครับเฉียงลงแล้วปาไปปุ๊บมันจะแม่นแค่ไหนนะครับเดี๋ยวกัน มา ลองดูนะครับว่าถ้าผมเฉียงลงอย่างนี้แล้วปาไป เออได้จริงเห็นไหมพุ่งไปชนเลยเพราะเราเฉียงขึ้นปุ๊บมันจะบินกลับมา เห็นไหมมันจะบินออกไปมันจะไม่เข้าไปถึงเป้าหมายครับถ้าเฉียงขึ้นเราต้องเฉียงลงนะแล้วปาไป นี่ วู้ <laughs> โปรดเรียกผมว่าปรมาจารย์แห่ง flynova Pro ครับอ๋อ ปาใส่กล้องเลย ปึ๊บอ๋อ เสียไปเนี่ยกล้องผม <laughs> อ่ะลองดูอีกครั้งครับทำได้ครั้งเดียวเมื่อกี้เขาเรียกว่าฟลุกครับแต่ถ้าทำได้เสมอเรียกว่าเทพครับอ่ะลองดูนะครับ เป็นไงเปิดฝาด้วยนี่ผมตั้งใจเล็งไว้เลยครับว่าจะชนเพื่อเปิดฝาไม่ชนกระป๋องงอ เอาอีกรอบคราวนี้ให้กระป๋องคว่ำเลยเห็นไหมครับ บุย <laughs> อันนี้เดี๋ยวตัดออกเดี๋ยวเอาใหม่อันนี้ครับตัดมาฟุ๊บอ่ามาอ่ามาดูอีกรอบครับคราวนี้ผมจะให้กระป๋องคว่ำเลยครับดูนะครับ อึ้ม ปึ้มอ้อเป็นไง ปึ้ม อ้อ ทีเดียวได้ <laughs> ในการใช้แบตตัวนี้ครับเขาจะให้แต่สายมาครับไม่มีหัวชาร์จนะเราต้องหาหัวชาร์จอะไรก็ได้มาเสียบเองครับที่เป็น ยู เอส บี นะครับเราก็เสียบจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับเสียบเข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วก็จิ้มชาร์จได้เลยครับง่ายๆนี่มันจะมีไฟสีแดงขึ้นตรงนี้เห็นไหมครับเมื่อแบตเต็มผมไม่รู้ว่าไฟหายหรือจะเปลี่ยนสีไม่ไม่เคยใช้เหมือนกันเพิ่งเคยใช้ครั้งแรกนะครับอ่ะก็เสียบชาร์จไปนะครับเพราะว่าที่ผมถ่ายเมื่อกี้เล่นจนแบตหมดเกลี้ยงเลยครับไม่หมุนแล้วครับ <laughs> อ๋อเออใช่ลืมให้ดูก่อนนะอ่ะถ้าแบตหมดไม่หมุนนะมันจะเป็นอย่างนี้นี่มันจะวิ่งเบามาก อ่าเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่ค่อยเห็นไฟอย่างเงี้ยอันนี้คือเริ่มเบาฟังเสียงครับฟังเสียง นะเสียงมันเบามากครับก็คือแบบมันจะหมดแล้วแหละ นะ เนี่ยนะไม่ติดละเห็นไหมอ่านี่แหละครับคือแบบมันจะหมดนะครับเล่นบ่อยๆจะรู้ครับฟังจากเสียงเอาเสียงหมุนมันจะเบาลงเยอะเลยครับเหมือนว่ารอบมันหมุนได้น้อยลงอะไรพูดง่ายๆนะครับอ่าแล้วก็ชาร์จแบตไว้อย่างนี้นะครับทิ้งไว้นะจากคู่มือนะครับเขาบอกว่าใช้เวลาชาร์จประมาณ ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นครับซึ่ง ซึ่งพอแบตเต็มปุ๊บก็เล่นได้อยู่ประมาณ แปดถึงสิบ นาทีครับเพราะมันเล่นได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวมันเล็กแหละแบตเตอรี่มันก็จุได้น้อยนะมันเบาวิวนิดเดียวเลยนะครับโอเคก็ชาร์จไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงแหละพูดง่ายๆแล้วก็ค่อยเอามาเล่นใหม่กันเนาะเยี่ยมว้าวสนุกครับส่วนตัวผมบอกเลยว่าชอบครับชอบมากๆครับการเล่นคร่าวๆพื้นฐานเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็เอาไปปรับใช้กันได้ครับอาจจะไว้เล่นกับเพื่อนครับอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราปาเฉียงไปอย่างนี้นะครับเป็นบูมแมลงแล้วเพื่อนรับนะอะไรอย่างนี้หรือว่าแบบรับส่งกันปาไปตรงๆให้เพื่อนรับปาตรงๆกลับมาเรารับไปกลับไปกลับอะไรอย่างนี้อ่า อย่างที่บอกนะครับความประทับใจของผมก็คือตรงตัวลูกบอลมันเนี่ยครับดูดิครับคือมันเป็นล้อมรอบกรอบหมดเลยอ่ะเวลามันชนอะไรก็จะไม่เป็นปัญหาเวลามันชนปึ้งปึ้งชนตรงไหนก็ได้ชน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  ตรงตัวใบพัดจะไม่มีความเสียหายใดๆทั้งสิ้นเลยครับชนไปเลยครับชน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 หรือว่าถ้าไปโดนขี้ฝุ่นครับขี้ฝุ่นก็จะเกาะอยู่แต่ข้างนอกเหมือนอย่างเงี้ยพอมีขี้ฝุ่นเกาะบ้างเล็กน้อยนะมันก็เข้าไปไม่ถึงใบพัดเราไงเกาะได้แต่ข้างนอกอ๋อมันดีครับเดี๋ยวด้วยความเป็นลูกบอลด้วยแหละมันเลยดูแบบว่าลอยๆแบบแปลกๆเหมือนยาน ยู เอฟ โอ ทรงกลมอะไรอย่างงี้นะครับถ้ากับว่าตอนเนี้ยผมปาแบบบูมแมลงกับปาแบบตรงได้แล้วคานแบบที่ให้มันลอยอยู่บนมือเนี่ยที่ยังไม่สามารถทำได้ครับอาจจะลองดูก่อนนะเล่นมาหลายรอบเผื่อจะได้แล้วก็ได้นะครับอ่ะ ดูนะ ต้องจับให้ตรงก่อนหนึ่งสองสาม อย่าไปดิอย่าไปดิอย่าไปดิอย่าไป กล้องผมไปเลยไหมนี่ อ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับงั้นเมื่อซื้อไปก็ไปฝึกเล่นกันนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าซื้อจากแบงก์กู๊ดครับราคาเฉียดพันนะอาจจะราคาสูงไปนิดนึงนะครับแต่กับคุณภาพของสินค้าที่ได้รับและความสนุกที่เพื่อนๆเห็นไป ผมว่าก็พอใช้ได้นะครับใครพอจะมีทุนทรัพย์ที่จะซื้อมาเล่นก็จัดไปเลยนะครับถ้าใครคิดว่าซื้อไม่ไหวยืมเพื่อนครับแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนดูแล้วบอกเฮ้ยมึงซื้อดิซื้อดิเดี๋ยวกูขอเล่นด้วย มันเป็นของเล่นครับเล่นเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงครับมีก็ได้ไม่มีก็ได้ไม่เป็นไรเนาะแต่ผมแค่เห็นว่ามันเฟี้ยวและอยากจะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆดูเท่านั้นเองนะครับโอเควิดีโอนี้มีที่นะครับของเล่นสุดเฟี้ยวชิ้นใหม่ครับอันนี้ก็แน่นอนครับเสร็จน้องเจ้าจันครับผมไปเล่นกับน้องเจ้าจันเพลินแน่ครับอันนี้แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเราดูว่าผมจะเอาของสุดเฟี้ยวอะไรมาแนะนำเพื่อนๆอีกนะครับบอกเลยว่าถ้าของไม่เฟี้ยวจริงไม่ได้อยู่ในช่องผมแน่นอนครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สู่ความว่างว่างอันไกลโพ้น วู้ฮู้กลับมา โอ้โหเล่นเป็นแล้วก็จะประมาณนี้ครับเอามาที่เอามาที่ว้าว เฮ้ยเฮ้ยโดนหัวก็ไม่เจ็บโอ้คือดีคือดีมากเย้ฮู้